ไปเดี๋ยว
ไปครับ คุณน้อยไปครับ สวัสดีครับ ช่องบ่าวเดชนะครับ วันนี้เราเอาของมาฝากบอสโจนะครับ บอสโจลงมาแล้วนะครับ
พระอาจารย์ พระอาจารย์คะมา
ครับเราจะมาแล้วครับ ครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาของมาฝากบอสโจครับ ลูกมาจัดน้อยไปหน่อยนะครับ มาจากเพชรบูรณ์ครับ
มีเพชรบูรณ์ก็มีบักข้อบ่
โอ้มีครับเนี่ยไป
ป้า
หาซื้อมา เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาแต่ลูกมันน้อย
อบอุ่นมาก
แต่รสชาติดีอยู่
ครับสุขความ
อ้าวขอให้บอสโจ
ขอบคุณมากครับประทับใจสุดๆ
มีความสุข JO2 นะครับ จากเดชสองชั้นเป็นบ่าวเดชแล้วครับ
โอ้ โอ
คร้ับ
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณท่านบอสโจนะครับ
คนติดตามเท่าไหร่แล้วครับเบาเดชครับ
วันนี้ไปหา
บอสโจจะเล่า
วันนี้ไปไลฟ์สด
เดี๋ยวจะเล่า
ไปอยู่เนาะมาจากโคราชเนาะ
ครับ
ถุงเท่าดิไม่ได้กี่
จะเล่าอะไรให้ฟังเกี่ยวกับบ่าวเดช
ครับผม
วันที่ที่เราเปิดวงสองวันที่21เนาะ
มาไหมเมื่อแล้วมาอยู่
มาแล้วแกจะกลับแล้วเพราะว่าไปไม่เป็นเรื่อง
มา 2 วันครับ
YouTube จะหันหลังแล้วม้วนเสื้อกลับแล้วทั้งผู้ทั้งแม่บ้านทั้งบ่าวเดชนะครับ
ครับ
จะไปจะกลับจริงๆแล้ววันนั้นน่ะ
พอดีไปเจอครูน้อย
พอดีครูน้อยก็
เจอคุณน้อยครับ
แรงบันดาลใจไปอีก
แรงบันดาลใจก็เลยกลับมา
ตอนนี้วันนี้ ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างครับวันนี้นะครับ
ครับ
4,400 ชั่วโมง ผู้ติดตาม 2,900 ใช่ไหม
ผู้ติดตาม 4,000 กว่าแล้วครับ
4,000 กว่าวันนี้
วันนี้ไปไลฟ์สดน้องหญิงครับ
เป็นเคสที่หลายๆคนต้องดูนะครับ
มาจาก เพชรบูรณ์ มาจากเพชรบูรณ์300 200 กว่ากิโลแล้วมานี่300 กว่าโล
ดีใจกับบ่าวเดชด้วย
ครับขอบคุณบอสโจครับเพราะ
ทำไมว่าบ่าวเดชสองชั้นครับทำไมว่าสองชั้น
ที่แจงผมเดชสองชั้นนามสกุลเดชสองชั้นครับ
โอ้เดชสองชั้น
แล้วก็เปลี่ยนมันจำยากแล้วก็มาเปลี่ยน เป็นบ่าวเดช ครับ วันนี้มาให้กำลังใจบอสโจนะครับ
โอ้
มาดูไฟแสงสีเสียงโอ้โหสุดยอดเลยครับเมื่อกี้ไปถ่ายแล้วก็จะลงหลังจาก 4 ทุ่มครับครับผม
ได้ครับ เดี๋ยวเรา4 ทุ่ม หลังจาก 4 ทุ่ม
ครับ
ทุกอย่างถึงแม้จะเยอะแค่ไหนแต่ถ้าเรามีกฎระเบียบควบคุมกันได้มันก็ควบคุมกันได้ขอให้อยู่ในกฎระเบียบกติกา
ครับ ครับ ก็จะทำตามกฎระเบียบที่บอสโจวางไว้ทั้งหมดครับเราไม่มีแหกกฎครับ
สบายๆใช่ครับ ใช่ครับ หลังจากนั้นเปิดโชว์แสงสีเสียง
ครับ
แล้วก็จะมีอยู่2โชว์ก็ปล่อยได้
ครับ
เพราะว่าลืมไปมันมี2โชว์อยู่
ครับผม
ลงได้เหมือนกันแต่ว่าหลังจากนั้นไม่ได้
ครับ 2 โชว์วันนี้
ใช่ครับ
4 ทุ่มไปแล้ว
หมายถึงอัพลง4 ทุ่มขึ้นไปไง
ครับผมครับผม
ค่อยอัพได้เริ่มจาก4 ทุ่มอัพได้
ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับบอสโจ
ป้าผมจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวไปเป่าเค้กน้องลำเพลินลูกสาว
ที่ให้ความ ครับผม
วันเกิดน้องลำเพลิน
อ๋อครับผมขอบคุณบอสโจครับครับ
ขอบคุณมากเฮงๆปังๆครับคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านรวยล้านรวยล้านกันทุกคน
เดี๋ยวหน้ามะขามหวานจะไม้บอสโจครับตอนนี้มะขามใหม่ยังไม่ออกเป็นมะขามแห้งห้องเย็น
ได้ครับ โอ้ ได้ครับได้ครับ
เสร็จยังครับเห็น YouTube อยู่ว่าทำ
สุดยอด
โอ้สุดยอดครับฝีมือ
น้องเอ็มน้องอาร์มมาช่วยทีมงาน
เสี่ยเอ็มอยู่ตลอดเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์ม
ทีมมาช่วยวง หลายอย่างหลายแนวเลย
นี่ครับทีมงาน
ทั้งทำโปสเตอร์ทั้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ
ตัวหนังสือ
ใช้วิธีกล้องนั้นมาใส่ มาโจคะขอถ่ายภาพด้วย
ได้ครับ
ครับผม อ่ะ
มันมาอย่างนี้หลายคนมันก็สนุกนี่เจอเพื่อนเจอพี่น้องพ้อง
นะครับ หนึ่งบรรยากาศครับ
เนี่ยกล้องนี้หนึ่ง
บรรยากาศครับบ่าวเดชครับ อาจารย์ติ๋มนะครับสุดยอดอีหลีครับ
น้ำมะขามเดี๋ยวมะขามมาฝาก
เป็นผู้ที่มีคอนเทนต์ที่ดีมากนะครับ
อายุผม65แล้วครับผมสู้ครับบอสโจ
สุดยอดครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไป
ครับผม
ลากคลิปให้มันถึงลากคลิปให้มันได้
นี่คือคนที่ให้กำลังใจ เช้ามาก็
นี่ครับทีมงานนะครับกำลังทำงานอยู่ นะครับเตรียม ซ้อมใหญ่วันนี้นะครับ
ไปแล้ว
ครับสวัสดีครับพ่อกันชัยครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูวันนี้เห็นว่าวันเกิดลูกสาว
อย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นนะหลัง4 ทุ่มก็เห็นนะ
อ๋อครับไม่ได้ปล่อยแล้วครับตามกฎระเบียบยังครับเพราะเราแหกกฎไม่ได้แล้วครับเราอยู่ในสังคมไม่ได้ครับ ทัวร์ลงแน่นอนถ้าแหกกฎ ไปครับเราตามไปดู ที่เวทีนะครับ
ย่านเห็นเวทีครับพ่อ
เราไม่ได้ไลฟ์สด ไปครับไปดู เวที สุด อลังการนะครับอลังการงานสร้างจริงๆครับ สุดยอดมากนะครับสุดยอด
2 นาที 800
สุดยอดจริงๆนะครับ นี่ครับ <coughs> ตอนนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ขึ้น เวที เตรียมประชุมนะครับ นี่ครับคือการประชุมครับ
ปุ๊บเบรกพูดคุยบลาบลาไป แล้วก็เข้าที่บอสเพลงน้อยดีเอนักสู้จบปุ๊บก็พูดทักทาย
นี่ครับเวทีสาวน้อยนะครับ
ไป แล้วก็ปิดท้ายด้วย
กำลังประชุมทีมงานนะครับ
ชีวิตหมอลำชีวิตหมอลำบวกด้วยศิลปินที่ขึ้นมา บล็อกสุดท้ายของ AY เพื่อจะเดินลงมาเปิดเพลงชีวิตหมอลำนะฮะฉะนั้นแล้วทำการบ้านด้วยหลาย
ทีมงานประชุมนะครับที่จะซ้อมใหญ่วันนี้
ๆ คน
พร้อมแสงสีเสียงนะครับ
อาจารย์เริ่มเป็นต้นไปนะคะ โชว์แรกสาวทอผ้าไหมนะคะสาวทอผ้าไหมเสร็จปุ๊บเบรก ไม่เอาไม่เอา
นี่คุณขวัญครับ
โชว์ที่สองก็คือ DNA นักสู้นะคะ DNA นักสู้จบก็คือเหมือนที่ซ้อมเลย
สวัสดีครับคุณหมอนอิง
DNA นักสู้เสร็จปุ๊บ
น้องเป็นยังไงบ้างครับน้องเป็นยังไงบ้างครับวันนี้น้ำตาไหลเลยผมอ่ะ
ก็จะปิดท้ายที่ชีวิตหมอลำชีวิตหมอลำชีวิตหมอลำอาจารย์จบที่ตึ้งเลยแล้วเข้า
ที่น้องร้องโหผม น้ำตาไหล น้ำตาไหล
จบตึ้งเลย
ครับขอให้น้องหายไวๆนะครับขอบคุณนะครับ ครับถามอาการน้องแล้วครับไปหาหมอแล้วนะครับ อาการดีขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวทีนี้ขอดูไล่บอก วิ่งแป๊บหนึ่งนิดหน่อย
ครับทีมงานพร้อมนะครับ
อ่ะขอ เซตพัดให้บอสแม่
เย็นนี้คืนนี้จะซ้อมนะครับ
อ่ะที่เหลือกระจายออกด้านข้างเหรอลูกอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ อ่ะแก๊งที่ปิดบอสไปเอาพัดมาด้วย
ทีมงานแสงสีเสียงพร้อมครับ ทีมงานที่เตรียมซ้อมพร้อมครับ บอสโจมาบัญชาการเองครับบอสโจมาบัญชาการเองครับอยู่นี่นะครับ
ไม่จะใส่แก้
บอสโจมาบัญชาการเองเลยครับ
ใส่ชุดเพชรขึ้นมา
ครับบอสโจมาบัญชาการนะครับ วันนี้อลังการนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่าย คลิปให้ชมต่อนะครับ ครับวันนี้ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับจากช่องบ่าวเดช JO2 ครับ สวัสดีครับ